สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ และในคลิปนี้นะคะแนนจะมาพูดถึงประเด็นที่ใครหลายๆคนสงสัยว่าขณะที่เรารักษาสิวอยู่ หรือว่าใช้ยารักษาสิวเนี่ยจะต้องใช้ครีมบำรุงหรือเปล่า รู้ไหมคะว่าขณะที่เราเป็นสิวเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเราใช้ยารักษาสิวด้วย ควรจะเลือกใช้มอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่มีส่วนผสมทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นและเสริมชั้นผิวได้ค่ะ อย่างเช่นส่วนผสมของเซนโทล่าหรือเซรามายนะคะ สองตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น ลดการอักเสบสมานผิวด้วยนะคะ ซึ่งจำเป็นต่อการรักษาสิวเลยค่ะ เพราะผิวของเราที่มีสิวนะคะ สิ่งแวดล้อมบนผิวหรือว่า skin microbiome ของเราเนี่ยไม่สมดุลนั่นเอง การที่เรามีสิ่งเหล่านี้เข้าไปนะคะ จะเป็นการฟื้นฟูผิวของเราให้กลับมาสมดุลค่ะ การรักษาสิวของเราก็จะได้ผลด้วยนะคะแนนขอแนะนำให้ทุกคนที่รักษาสิวหรือมีสิวอยู่นะคะจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องใช้มอยเจอไรเซอร์หรือครีมบำรุง ขณะที่เราใช้ยารักษาสิว ซึ่งส่วนผสมเหล่านี้นะคะ จะไม่รบกวนผิวและใช้ร่วมกับการรักษาสิวได้เลยแนนขอแนะนำเซรั่มไบเนอร์แม็กนะคะ ตัวนี้เนี่ยแนนเองได้ทดลองมานานแล้วนะคะ และรู้สึกว่าชื่นชอบทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น ฟื้นฟูผิวให้กลับมาสมดุลด้วยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่เรามีสิวหรือว่าผิวกำลังเริ่มอ่อนแอค่ะ สังเกตได้เลยว่าถ้าใช้ตัวนี้ผิวมีความแตกต่างชัดเจนเลยค่ะ สามารถใช้ร่วมกับยารักษาสิวได้ หรือใครที่มีอาการแพ้ครีม แพ้มอยเจอไรเซอร์นะคะ แนะนำใช้เป็นตัวนี้เลย ไม่มีสารก่อการระคายเคืองผิวไม่ว่าจะเป็น บี เอช เอ เอ เอช เอ นะคะ หรือแม้แต่สารอุดตันผิวเขาตัดออกไปจนหมดเลย เรียกว่าใช้ตัวนี้แล้วตอบโจทย์จริงๆค่ะ สรุปแล้วนะคะ คนเป็นสิวจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องใช้มอยเจอไรเซอร์เพื่อเสริมชั้นผิวหรือว่า skin barrier ของเราให้กลับมาแข็งแรง เพราะขณะที่เราใช้ยารักษาสิวอยู่เนี่ย พวกผิวของเราเนี่ยจะอ่อนแอหรือบอบบางลงได้ สังเกตได้ว่าใครที่ออกแดดมักจะมีผิวคล้ำขึ้น หรือผิวไวต่อแดดนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่รักษาสิวให้กลับมีผิวสุขภาพดีแข็งแรงขึ้นไวๆนะคะ อย่าลืมใช้ยารักษาสิวให้ต่อเนื่อง ร่วมกับมอยเจอไรเซอร์ที่ตรงกับสภาพผิวของเรานะคะ และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือครีมกันแดดนั่นเองนะคะ จะทำให้ผิวของเราดีไวขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยากให้แนนทำคลิปอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะปรึกษาปัญหาผิวหรือพูดคุยเป็นการส่วนตัวทักมาได้ที่ Line at Sister Nan ค่ะ กด subscribe หรือกดติดตามนะคะ จะได้เจอกันบ่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ